ถามแกอะไร
หากุญแจมี Isuzu เข้าใหม่หนึ่งคัน นะเห็นแวบๆแล้วว่าเป็นสีเทา เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพรถเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้จะออกไป test ได้ด้วย นะครับ แต่เห็นแวบเลย สวยแน่นอนนี่คันนี้นะ D-Max Highlander แคบยกสูง แอล ดี เอ ดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างเห็น เผินๆ สมบูรณ์ไม่มีชนนะอุ้ยได้แม็กกี่นิ้วเนี่ย แม็กยี่สิบนิ้วหล่อๆเลยนะครับ แผงประตูชุดนอกก่อนนะ เราดูชุดนอกก่อนนะอ่ะไม่มีชนบันไดข้างมีมาแล้วนะ กระบะหลัง กระบะท้าย liner D-Max แท้ด้านท้าย กล้องมองหลังมีมาให้แล้ว ลองเปิดประตูโอเค ท้ายใช้ได้นะครับ สมบูรณ์ นี่รถสภาพเข้ามานะ ยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวล้างแล้วจะสวยกว่านี้นะครับ ลองดูช่วงล่าง ช่วงล่างไม่มีเยิ้มนะ โช้ค หลังไม่แตกนะครับ โอเค สวยงามนะคันนี้ขอดูภายในหน่อย ภายในเป็นไงบ้าง นะรีโมทหนึ่งดอกนะครับอ่ะ ภายในเบาะผ้า สีดำอ่ะมีคราบเลอะนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด นะครับ แต่โดยรวมโดยรวมถือว่า อยู่ในสภาพที่น่าใช้มีแอร์หลังด้วย อ๋อไม่มีไม่มี นะฮะแอร์หลังจะเป็นตัว เอ็ม นะไมล์เท่าไหร่ ขอดูเลขไมล์ อืมสตาร์ทติดง่ายมาก เลขไมล์แสนสามครับ ไมล์ไม่กอ ไมล์มาเท่านี้เราจะปล่อยไปเท่านี้ สิ่งที่เห็นคือแน่นอนได้ความเดิมได้ความสมบูรณ์ของรถ นะครับ แต่โอเครถมีความเลอะ นะมีคราบเลอะมีรอยขีดข่วน เดี๋ยวรอยพวกนี้จะหายไปเดี๋ยวจะกลับมาสวยเหมือนรถที่จอดโบราณทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวรอดูประมาณ สามสี่ วัน คันนี้จะกลับมาหล่อนะครับ กับ D-Max Highlander ยกสูง รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม กดติดตามไว้ครับที่เสน่ห์รถบ้านสาขาสอง สวย